สวัสดีเด้อพี่น้องลุงป้าอาวาสุผู้สุคน เอฟ ซี ผู้ติดตาม ลาวประตูชัย ว่าสิรอจักหน่อยกับพระเทียบฝนมาเศร้าง่ายไฟสิดับมันสิยากพี่น้องค่ำแล้วเด้ เอา กับสายฝนจังซี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ บางเที่ยเด็กมากก็สิว่าท่านการหมู่เจ้าก็สิบ่ได้เบิ่งในมื้ออื่นเช้า ลาวประตูชัย มื้อเช้าที่ผ่านมาโอ้เก่งเด้อพี่น้องเด้อ แตกสอง สันติก็แตกประชาชนลาวก็แตกพี่น้องเขาหมด คนประตูชัยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดลูดละพี่น้องสุดนี่แตกสอง แตกสองลูดห้าพี่น้องเขาเต็มเต็มเลยสุด ลาวประตูชัยบ่เคยเห็นมีพี่น้องแต่เฮ็ดแต่จัดมานี่มีเที่ยวนี้เขาเต็มครับ แต่ว่าคัน เขามาเต็มจังสี่ละมื้ออื่นก็ เช้าก็สิเข้าชัดๆอีกคือเก่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะเริ่มดีแล้ว ลาวประตูชัยแต่กี้แต่ก่อนที่ผ่านมาได้เที่ยละหนึ่งละสอง เอากับเสียงฝนนี่แหล้วเนาะพี่น้องเนาะ เป็นสัญญาณที่ดีฟ้าฝนกำลังดี ยันตะลวงฝนละพี่น้องยันตะลวงตะท่วมมาละ เข้ากับหัวตะกำลังวานกำลังขึ้น ฝนก็นำซุมือ คิดนำคือกันนั่นละให้เขาตั้งต้นตั้งตอสักกันหนึ่ง ว่าก็ห้องตึงๆต่างๆเนาะพี่น้องเนาะ เป็นสัญญาณที่ดี อยู่ฟ้าฝนปีนี้ก็ได้แต่ว่าพี่น้องผู้หน้าต่ำก็สิ หนักแน่พี่น้องคือว่าฝนตกดูแม่นว่า ผู้หน้าสูงก็ใครอยู่ดอก ผู้หน้าสูงนี่ในเฮผู้หน้าต่ำนี่ก็สิ ลุ่มๆดอนๆแน่พี่น้อง สูบแตะน้ำผู้หน้าเทิงบ่เป็นหยังดอกผู้หน้าเทิง บ้านแล้วก็บ่ได้ แล่นหน้าแล่นหลังปานใด น้ำบ่นั่นเนาะพี่น้องเอาเว้า กับฝนกับฟ้าไปแล้วล่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องตาขุนพารวยเด้อพี่น้องเด้อลาวประตูชัยมื้อเช้าที่ผ่านมาวันที่สิบเจ็ด พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหก สิบแปดพี่น้อง สุดลาวประตูชัยกะ ผู้วิ่งเด่นเก้า เด่นเก้าล่องเจ็ดกับเขาเก้าละโลดพี่น้อง เขาเก้าว่าแม่นได้สิบเก้าบ่พี่น้องสิบเก้าโลดเนาะ ถามมา ลาวสันติภาพ เด่นสี่ล่องหนึ่ง เขาทั้งสี่ทั้งหนึ่งล่ะพี่น้อง ตัวหลุดก็ได้ อันหลุดก็ได้สิบสามพี่น้องเขาหนึ่ง ได้สิบสามตัวหลุด ตัวเจาะตัวจับก็ได้เก้าสี่ตรงๆพี่น้องแตกเก้าสี่ตัวสำรองพี่น้องแตกเก้าสี่ตัวสำรอง เขาหลุด หนึ่งสาม แตกเก้าสี่เนาะ เก้าสี่หลุดหนึ่งสาม แล้วก็มาประชาชนลาว วิ่งแปดหนึ่งเลยพี่น้องแตกแปดหนึ่งเลยพี่น้อง วิ่งแปดวิ่งหนึ่งเด่นหนึ่งล่องแปดได้แปดหนึ่งเลยพี่น้องแตก แปดหนึ่งลาวประตูชัย มาเล่าเอกตา ผู้วิ่งเด่นหาล่องเด่นสี่ล่องหา เข้าหาตัวสำรองพี่น้องได้สองหาได้สองหลุดเลยพี่น้อง ได้สองหากับหาเจ็ด มานิเคอิ วี ไอ พี ผู้วิ่งเด่นแปดล่องสามได้แปดนั่นละเขาแปดพี่น้องได้หาแปด นี่เคอีเศร้านี่ว่ามาพี่น้อง ได้นี่เคอีเดียวเด้อพี่น้องเด้อมื้อเช้าจะมันออกจะได้เอาบาดนี้มาเบิ่งลาวประตูชัยวันที่สิบแปดพี่น้องเอากับเสียงฝนจังซี่ล่ะ รอบ่ได้พี่น้องเอ้ยหาเทียฝนบ่เศร้า ก็เลยสิบ่ได้เบิ่งเนาะ เทียไฟดับมากก็เลยสิยาก ฝนไหม้ฟ้าไหม้นี่ไฟยังบ่แน่นอนอยู่ เอากับเสียงฝนนี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะบ่เป็นหยังดอก บ่ผิดระเบียบวินัยของเพิ่นดอก ลาวประตูชัยวันที่ สิบแปด พฤษภาคมสองพันห้าร้อย หกสิบแปดพี่น้องจับคู่ ศูนย์ห้า เสียงฝนดังๆนี่นะต้องธรรมศาสตร์ดีพี่น้อง เก้าศูนย์ มันสิทุ่มหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ยรอบ่ได้แล้ว เอาไปกับเสียงฝนนี่ละห้าสอง ใกล้สิเข้าทุ่มแล้ว ธรรมดาแล้วจะหาโมงคน นี่ค่าฝนพี่น้องเอ้ยฝนตกโดนแล้วเด้ อ่าสองวิ่ง วิ่ง ห้าสอง แมวอย่ามาบังเพิ่นนี่ล่ะเอ้ยลูกเอ้ยยับออกไปเอ้ยอย่าบังอย่าบังนั่งหันละนั่งลงวันนั่งลง อืมจังซั่นได้ไหม บังเลขพ่อใหญ่แม่ใหญ่จังได เพิ่นสิ บ่เห็นเลขอยู่ ห้าสอง วิ่งห้าสองคมห้าสอง ล่องเก้าศูนย์ ล่องศูนย์ห้า ผู้วิ่งเด่นหาล่องสอง เนี่ยหลายโตพี่น้องเอ้ยแมว เอามาเบิ่งได้หลายให้ได้ค่า อาหารแมวเนี่ยพี่น้อง เพราะท่านได้ค่าแมวนี่นี่ค่าเลี้ยงแมวนี่นี่ เอามาเบิ่งได้หลายนะพี่น้องเอ้ย พอได้ยอดไลค์ยอดแชร์สูงๆพอได้ ค่าอาหารแมวนำเพิ่นนะ แมวหลายตัวแมวสิบห้าตัวพี่น้องเลี้ยงกันอยู่นี่ หมาสามแมวสิบห้า ลาวสันติภาพ ลาวสัน ลาวสันติภาพ ฝนมาเศร้าง่ายมื้ออื่นเช้าจักสิเป็นจั่งใดล่ะ พี่น้อง เอฟ ซี เอ้ยน้ำทงไร่ทงนา ตอนนี้ก็เต็มทงเต็มทาแล้วน้ำ ฝนมาสู่มื้อยามมื้อแลง จับคู่ เก้าศูนย์ ศูนย์เจ็ด เจ็ดเก้า เจ็ดเก้าวิ่ง วิ่ง ศูนย์เจ็ด วิ่งศูนย์เจ็ด กลมศูนย์เจ็ด ล่องเก้าศูนย์ ล่อง เจ็ดเก้า ผู้วิ่ง เด่นศูนย์ ล่องเจ็ด เนี่ยมาบังเพิ่นมาเด้อยู่ทางนอกเออ นั่งลงหันละอย่าบังอย่าบัง เพิ่นเบิ่งเลขอยู่ มาบังเนี่ย ฝนตกก็บ่ได้เปียกเว้ยนะนั่งลงดีๆเออนั่งลงหันละ อย่าออกมา ประชาชนลาว ประชา มานอนเสีย ชุดลาวประตูชัยแตกดีมานอนเสียเลยเนาะ ประชาชน ลาว จับคู่ สาม สอง สามแปด สามแปด สามแปดเจ็ดสาม เจ็ดสาม สองเก้า วิ่ง เจ็ดสาม วิ่งเจ็ดสาม กลมเจ็ดสาม ล่องสามแปด ล่องสองเก้า ผู้วิ่งเด่น สามล่องเจ็ด ลาวเอกตา ลาว เอก ลาวเอก เอกตา จับคู่ เอกตาจับคู่ หก หกหนึ่ง เจ็ดแปด เจ็ดแปด หกสอง วิ่ง วิ่งเจ็ดแปด วิ่งเจ็ดแปด คมเจ็ดแปด ล่องหกหนึ่งล่องหกสอง วิ่ง เด่นแปด ล่องเจ็ด ยับหัวไปจังหน่อยเออลงหันละลงหันละ คือไปนอนมันเคยนอนเขาว่าไปเออจังไดน้อ นอนบ่บ่อยากมานอนขวางคนอยู่ นี่แค่อี มาอันรายการเดียวพี่น้องนี่แค่อีมื้อนี้ มาแต่ วี ไอ พี นี่แค่อีเสาบ่มา จับคู่ แปด สี่ เจ็ดสี่ วิ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดสี่วิ่งคมเจ็ดสี่ ล่องแปดสี่ ผู้วิ่งเด่นสี่ล่องเจ็ด ไล่กับกลุ่มเด้อพี่น้องเด้อแอดเข้ามาเด้อ กลุ่ม กลุ่ม หกหก หกหก ศูนย์เก้า สอง สี่ สามศูนย์ สามห้า สี่ห้า ไล่ เอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อคันสิรอให้ฝนหยุดกะเที่ยหยุด สองทุ่มสามทุ่มมากก็เลยพี่น้องเลยสิบ่ได้เบิ่งนะพี่น้องเนาะ มันสิเป็นคือเมื่อวานนี่แหม เมื่อวานนี้ลืมข้าวเย็บมันบ่เห็นพี่น้องก็ได้พิมพ์ก็พิมพ์ผิด ไปอยู่มันพี่น้องเข้าใจอยู่ อ่าพี่น้องมื้อนี้ก็ลาวประตูชัยวันที่สิบ แปด พฤษภาคมสองพันห้าร้อย หกสิบแปดมื้อเช้าพี่น้อง ที่หาเครื่องละเริ่มแล้วเนาะตื่นตื่นท่านอยู่หรอก ลาวประตูชัย ก็จับคู่ ศูนย์ห้าเก้าศูนย์ห้าสอง วิ่งหาสองกลมหาสองล่องศูนย์ห้าล่องเก้าศูนย์ คู่วิ่งเด่นหาล่องสอง ลาวสันติภาพ เก้าศูนย์ ศูนย์เจ็ด เจ็ดเก้า วิ่ง ศูนย์เจ็ดกลมศูนย์เจ็ดล่องเก้าศูนย์ล่องเจ็ดเก้า คู่วิ่งเด่นศูนย์ล่องเจ็ด ประชาชนลาวสามแปด เจ็ดสาม สองเก้าวิ่งเจ็ดสามกลมเจ็ดสามล่องสามแปดล่องสองเก้า คู่วิ่งเด่นสาม ล่องเจ็ด ลาวเอกตาหกหนึ่งเจ็ดแปด หกสอง วิ่งเจ็ดแปดกลมเจ็ดแปด ล่องหกหนึ่งล่องหกสอง คู่วิ่งเด่นแปดล่องเจ็ด มีแค่อี เริ่มเขียนบอกว่า วี ไอ พี พี่น้อง หลงว่าเศร้า วี ไอ พี เขียนไว้นี่เด้อพี่น้องเด้อ วี ไอ พี เขียนลงตรงกว้างพี่ละ มีแค่ อี วี ไอ พี จับคู่ แปดสี่เจ็ดสี่ วิ่งเจ็ดสี่กลมเจ็ดสี่ล่องแปดสี่ คู่วิ่งเด่นสี่ล่องเจ็ด เอาพี่น้องไปเข้ามาแล้วก็ให้ เฮงๆปังๆกันทุกคู่ทุกคนนะพี่น้องเด้อเงินไหนน้องท่องให้ไหล บ่เก็บว่าจนพี่น้องพ้อกันอีกกับบาทนี้กับวันที่สิบเก้าพุ่นละพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดี